คุณรับมันได้ไหมคุณจะไม่ไปโทษมันไหมเพราะคอลลาเจนมันคือโปรตีน
ครับโอ้โฮคุณหมอตอบได้สุดยอดเลยครับคราวนี้คำถามต่อมาถามว่ามีบางคนบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วทำให้เลือดเป็นกรดจริงไหมครับ
โอเคกลับมาที่ว่าอะไรที่ทำให้เลือดเป็นกรดก่อน สารอาหารกลุ่มไหนที่ทำให้เลือดเป็นกรดคนที่ถาม คุณตอบได้หรือเปล่า สารอาหารที่ทำให้เลือดเป็นกรดก็คือกลุ่มที่เป็นน้ำตาล น้ำตาลที่เป็นrefined sugar ก็คือน้ำตาลที่มีการเหมือนแปรรูปแล้วอันนั้นนะยิ่งซวยเลย แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็คือกลุ่มโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่อันนี้นะที่แบบว่าพวกกลุ่มคนมะเร็งอะไรก็จะรู้จักดีก็คือพวกกลุ่มเนื้อวัวเนื้อสัตว์แดงอะไรแบบนั้นแล้วนึกออกปะคราวนี้กลับมาที่ว่า ถ้าโปรตีนคอลลาเจนนั้นเนี่ย มันมาจาก กลุ่มที่เป็นสัตว์เหล่านั้นมันใช้คำว่ามันมีโอกาสเพราะมันคือแหล่ง แต่ถ้าเป็นมาจากปลาปลาทะเลน้ำลึกโอเคมันก็เป็นโปรตีนคุณภาพกลับมาอีกแหละที่ว่าพวกเราตั้งใจฟังดีๆนะอันนี้ยากหน่อย ถ้าคุณกินแต่ คอลลาเจนคอลลาเจนคอลลาเจนหรือโปรตีนโปรตีนโปรตีน finally สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เลือดเป็นกรด เพราะว่า องค์ประกอบของโปรตีนที่คุณกินเข้าไปสุดท้ายคืออะไรคะ amino acid ก็คือกรดอะมิโนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณกิน overall แล้วมันไม่ balance กับสิ่งที่ทำให้เลือดเป็นด่างเช่นพืชผักใบเขียวผลไม้รสชาติจืดต้องเน้นว่าจืดๆนะถ้าผลไม้รสชาติหวานก็ทำให้เลือดเป็นกรดนะรวมถึงถ้าคุณได้รับการดื่มน้ำน้ำในกลุ่มที่เป็นน้ำแร่ นะคะน้ำที่มีองค์ประกอบของแร่ธาตุจะทำให้เลือดเป็นด่างถ้ามันแบบ balance กันหรือว่าสมดุลไม่เพียงพอสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เลือดเป็นกรดได้ถ้าคุณกิน มากเกินโปรตีนที่มากเกินโอเคป่ะคนถาม ฟังทันไหมคืออันเนี้ยตั้งใจจะตอบเลยนะ มันยากหน่อยนะ
ครับขอบคุณคุณหมอมากครับคำถามต่อมาถามว่าบางคนบอกว่าทานคอลลาเจนไปแล้วสักพักหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรครับ
มันเป็นคำการที่ซ้ำซ้อนหน่อย กลับมาที่ว่าต้นทุนเดิมคุณน่ะ เป็นยังไงสมมติต้นทุนเดิมคุณอ่ะมันดีเวอร์ ไม่ได้ประชดนะคือมันเต่งตึงมันดึงดังมันนู่นนี่นั่นอยู่แล้วแล้วคุณเตรียม stream กับปัจจัยอื่นอยู่แล้วอ่ะมันอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงคุณก็ลองไม่กินคอลลาเจนดูก็ได้ถ้าไม่กินแล้วมันเหี่ยวแสดงว่าไอ้คอลลาเจนมันช่วยทำให้ balance ทำให้ maintain คุณอยู่แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงอีกคุณไม่กินคอลลาเจนอีกก็แสดงว่าปัจจัยอื่นคุณอาจจะควบคุมดีอยู่แล้วคุณอาจจะได้สารอาหารโปรตีนที่ครบถ้วนคุณอาจจะได้จากแหล่งอื่นอะไรของคุณประมาณนั้นดูแลตัวเองดีแล้วก็ดีใจด้วย ประมาณนั้น
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่ได้กวนประสาทนะ แต่คราวนี้กลับมาอีกแหละที่ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเราต้องการตรงไหน คือบางคนเนี่ย หมอดาวทำสเกลให้ดูเนาะอันนี้เกินเวลาแล้วเดี๋ยวหมอดาวขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะพอดีว่าคลินิกเขาจะปิดพอดีหมอดาวใช้สถานที่ ก็คือนี่นะ อันนี้คือ optimal คือเหมาะสม อันนี้คือขาด อันนี้คือเกิน สมมุติว่าเราไม่เหมาะสม เราอยู่ในระดับนี้นะระดับที่แบบว่ากำลังขาดอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดอ่ะ เหมือนเราขาดความรักอ่ะ แล้วมีคนคนหนึ่งเข้ามาให้ความรักเรา โหแม่งเทพเลยนางฟ้าเทวดาเลยเหมือนกัน เรากำลังเหี่ยวเหี่ยวอยู่แล้วเราได้มาเนี่ย มันจะเห็นความแตกต่าง แต่ถ้าเราอยู่ดีมีสุขสดสดสวยสวยรวยๆอยู่ ใครจะเข้ามาใครจะไปมันจะไม่เห็นอะไรนึกออกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าคนที่ขาดอยู่ที่มันมีริ้วรอยหรืออะไรอยู่เนี่ยลองไม่ใช่แค่คอลลาเจนนะ แต่หมายถึงอื่นๆใดๆนะ แล้วก็ที่หมอดาวพูดเนี่ยไม่ได้หมายความแค่คอลลาเจนเท่านั้น อย่าลืมนะ การที่มีผิวที่สวยผมที่สวยเนี่ยมันมีปัจจัยอื่น อย่างเช่นการดื่มน้ำการไม่โทรมสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยนะ พวกเรานะ ค่ะ
ครับอันนี้คำถามสุดท้ายอันนี้เมื่อสักครู่เป็นคำถามสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราแบบโอ้โฮเต็มที่แล้วก็แบบความ
ฝากผลงานได้ไหม
อะไรนะครับ
ขอฝากผลงานได้ไหม
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวคุณเจ้ารัฐเรียนเชิญคุณหมอฝากผลงานเลยครับ
โอเคค่ะ คือหมออาจจะดูกวนๆดูพูดจาแบบว่าไม่เหมือนหมอหน่อยนะคะ ขอโทษด้วย แต่ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ยินดีเนาะก็แฟนเพจ Facebook นะคะ หมอดาวพิมพ์คำว่าหมอดาวของหมอหมอดาวดาว แล้วก็วะ ความรู้คู่ความงามอันนี้จะเป็นเรื่องของความสวยความงามเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องดูแลผู้สูงอายุจะเป็นหมอดาว แล้วก็วรรค ความรู้คู่ครอบครัว และถ้าจะกรุณาก็คือรายการ TNN Health นะคะ T แล้วก็ NN Health พิมพ์เลย TNN แล้วก็ HEALTH TNN Health หมอเป็นพิธีกรรายการนี้อยู่เป็น TNN ช่อง 16 ก็ตามได้ทั้งแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หมอขอบคุณมากๆสำหรับ Nu Skin ค่ะ
ครับขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับที่วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราแบบโอ้โฮเต็มที่เลยทำให้พวกเราได้มีความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจนอย่างมากมายนะครับแบบเป็นผู้รู้จริงเลยจากวันนี้ที่คุณหมอดาวมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับขอเลข8888นะครับให้กับคุณหมอคนสวยของเรานะครับ888ให้กับหมอดาวครับแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรครับ8888รัวๆเลย8888รัวๆเลยขอบคุณคุณหมอมากครับครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ